คือหลังจากเกษียณแล้วเนี่ยผมมีความคิดว่า เราควรมาหาธรรมชาติอยู่ดีกว่าก็เลยชวนยาย กลับมาอยู่บ้านนอกเราดีกว่าเพราะจะหนีความวุ่นวายของกรุงเทพไปอยู่บ้านนอกเลยเลยชวนยายมาทำไร่ทำสวนอยู่ที่นี่ครับผม
เรามีสินค้าเรามีผลิตภัณฑ์เรามีพืชผลทางการเกษตรเรียบร้อยแล้ว ก็จะหาที่ขายค่ะ พอหาที่ขายเอ๊ะมีคนแนะนำในกลุ่มอะค่ะ เราก็บอกต่อๆกันมาจากเพื่อนที่เคยอยู่ในกลุ่มของเกษตร อินทรีย์ แล้วก็เกษตรปลอดภัยแล้วอะค่ะ พอมีที่ขายปั๊บแล้วก็ต้องอ่ามี ขอใบคิวจากสำนักงานกรมส่งเสริมการเกษตร ข้อกำหนดของสินค้าคิวคือเมื่อมีสินค้าแล้วมีผลผลิตแล้วส่งคำขอไปที่กรมส่งเสริมการเกษตร ก็จะมีเจ้าหน้าที่เข้ามาตรวจค่ะ แล้วก็ตรงนี้ประมาณ หนึ่งถึงสอง เดือนนี่เข้ามาตรวจจะต้องมีผลผลิตให้ให้ตรวจค่ะ สินค้าตัวแรกที่ไป ส่งตรวจก็จะมีมันเบอรี่ กระเจี๊ยบแดง มะขามเทศ ผักหวานค่ะ มั่นใจเหนือร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ สินค้าของเรามันปลอดภัยอยู่แล้ว แล้วก็การันตีตรงนี้
การเกษตรปลอดภัยนั้น ที่ไร่ของเราใช้ปุ๋ยอินทรีย์ เราจะไม่ใช้ปุ๋ยเคมีเลยครับ คือปุ๋ยหมักของเรานี่เราจะทำมาจาก พืช ผักที่เราทิ้งที่เหลือจากทำทำอาหารเหลือเศษใบไม้ผสมกับมูลสัตว์ส่วนผสมง่ายมากครับทาง กรมที่ดินการเกษตรก็จะมีสูตรอยู่ข้างซองให้เรียบร้อยแล้วเราสามารถปรุงตามที่ กรมที่พัฒนาที่ดินเขา บอกสูตรมาให้ได้เลยครับเราไม่ต้องไปคิดเองเลยนะครับ เมื่อเราผสมเรียบร้อยนะครับเราจะหมักปุ๋ยไว้ประมาณสองเดือน แล้วถึงมาผสมกับดินแล้วเอาเอามาใช้ครับ
หลังจากที่เราทำปุ๋ยแล้วเนี่ยเราก็จะมาเอาปุ๋ยมาเพื่อบำรุงต้นกล้าเป็นต้นกล้าที่เราจะได้ผลผลิต เป็นสินค้าคิว ปุ๋ยที่เราทำ มันก็จะปลอดภัยตั้งแต่เริ่มต้นที่ทำเลยค่ะ นี่คือข้าวโพดแปลงใหญ่เรามีสินค้าคิวของคนแล้วเรายังมีข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ค่ะ นี่เป็นแปลงผักเชียงดาค่ะ กำลังออกดอกออกออกดอกด้วย นี่กำลังสวยเลยค่ะ เราไม่ได้ฉีดยา ที่เป็นเคมีเลยค่ะ แต่แมลงก็จะมีค่ะ ตัวเขียวๆเนี่ยค่ะ ตัวนี้ ศัตรูสำคัญเลยค่ะ แต่เขาก็ทานแล้วก็เดี๋ยวเขาก็ไปของเราปลอดภัยจริงค่ะ ขนาดแมลงยังทานได้ และคนเราก็สามารถทานได้ค่ะ มะละกอค่ะ ขายดิบขายดี มะละกอส้มตำค่ะ เป็นสินค้าตัวหนึ่งที่ได้คิวค่ะ โอ้โห มันเบอรี่ค่ะ หม่อนบ้านเราเอง ปลอดภัยค่ะ สงสัยอันนี้ก็จะแดงๆ เปรี้ยวมากเลยนะเนี่ยคะเนี่ย ลองทานดู อืม สุดยอดความเปรี้ยว รับรองปลอดภัยไร้สารพิษค่ะ เราก็จะเอาไปทำน้ำมันเบอรี่ ทำแยม คนรักสุขภาพก็จะเอาไปปั่นค่ะ สรรพคุณของมันเบอรี่ก็คือต้านสารอนุมูลอิสระค่ะ ตรงนี้ ความภูมิใจที่ได้ผลิตสินค้าสู่ผู้บริโภคสำหรับสินค้าคิวก็คือเป็นการสร้างความยั่งยืนทางอาหารให้กับตัวเอง ให้กับทุกคน แล้วก็ให้กับผู้บริโภคทุกๆท่าน อาหารปลอดภัยไร้สารพิษเพื่อการรักษาสุขภาพ แล้วก็สร้างรายได้ให้แก่เกษตรกรด้วยค่ะ เป็นไงอ่ะ ชอบไหม
เป็นไงล่ะชีวิตนี้ดีไหม
ชอบไหมโอ้ ยชอบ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 ได้ตังค์ได้ตังค์เหนื่อย
เหนื่อยเหนื่อยไหม <laughs> แต่มีความสุขเนาะ
<laughs> ก็โอเคดี
<laughs>
<laughs>